ครับบทที่2นะครับการเล่น strumming นะครับหรือว่าการตีคอร์ดนะครับตามอัตราจังหวะของโน้ตตัวดำนะครับ ในบทนี้เนี่ย เราจะเล่นนะครับเพื่อฝึกพัฒนานะครับให้มือขวาของเราเนี่ยคล่องมากขึ้นนะครับในการที่จะเตรียมตัวในการเล่นตีคอร์ดนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำเรื่องของ pick กีตาร์ก่อนนะครับในเวลาเราเล่นกีตาร์โปร่งนะครับ ผมแนะนำว่าจะต้องใช้ pick นะครับที่มีความหนาประมาณ 0.4 มิลนะครับหรือ 0.5 มิลนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ pick ที่ เป็น pick กีตาร์ไฟฟ้านะครับหรือ pick ที่มันหนามากเกินไปที่มันแข็งมากเกินไปเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยมันจะขัดนะครับดีดลงไปแล้วมันจะขัดครับ ขัดก็คือขัดกับสายกีตาร์นะครับ เวลาเล่นนะครับ ผมจะจับ pick ให้มันออกมาประมาณสัก2มิลนะครับสัก2มิลก็ได้นะครับก็แล้วแต่ว่าใครจะถนัดแต่ว่าถ้าเรา เอาออกมาเยอะเกินไปนะครับมันก็จะ ติดนะครับเวลาที่เราดีดสายครับมันจะขัดติดกับสายขัดมากนะครับทำให้มันไม่คล่องนะครับ คราวนี้การตีเนี่ยตีคอร์ดนะครับตีไปเลยนะครับเหมือนกับ เราถือไม้นะครับแล้วตีนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือเรา ตีลงไปเลยนะครับ แล้วเราใช้ pick แค่นั้นเองที่ตีลงไป ไม่ต้องไปกังวลนะครับว่า เราจะตีโดนครบทุกสายไหมนะครับ หลักๆก็คือเน้นที่สายบนไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตีลงไป ครับนะครับ แบบนี้ ครับในบทนี้เนี่ยเราจะใช้วิธีการฝึกนะครับมือขวาเราจะตีคอร์ดลงไปอย่างเดียวนะครับ strumming เล่นตีลงเท่านั้นนะครับ ครับผมในส่วนของมือซ้ายเรายังไม่ต้องจับคอร์ดอะไรนะครับ เล่นเป็นเราจะ mute สายไว้นะครับโดยการใช้มือซ้ายเนี่ย นิ้วมือซ้ายแตะลงไปนะครับ แตะลงไปบริเวณของคอตรง fingerboard ได้เลยนะครับ แตะไว้นะครับ เห็นไหมครับเสียงมันก็จะเป็นการ mute สายนะครับเสียงบอร์ด ครับ เวลาเล่นก็ ตีลงไปได้เลยครับคราวนี้เวลาตีคอร์ดนะครับสังเกตนะครับเวลาผมตีคอร์ดเนี่ย ผมจะใช้ ข้อศอกนะครับ ในการขยับ ครับส่วนข้อมือเนี่ยก็จะขยับเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับทีหนึ่งจะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับก็คือจะใช้ข้อ ตัวของข้อมือเล็กน้อยกับข้อศอกนะครับในการ control นะครับ ครับคราวนี้ในบทที่แล้วนะครับที่เราเรียนกันไปในเรื่องของโน้ตตัวดำนะครับก็จะได้ใช้กันในบทนี้นะครับเราลองมาทบทวนกันดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราเปิด metronome ขึ้นมาก่อนนะครับเปิดที่ความเร็วที่70 bpm นะครับ ครับนับก็คือ one two three four one two three four นะครับ ก็คือเราจะเล่นนะครับในทุกๆเคาะนะครับ ถ้าเป็นโน้ตตัวดำนะครับ จะเล่นแบบนี้นะครับ ผมเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ เป็น one two three four one two three four one two three four ครับ เห็นไหมครับ ผมจะเล่นในทุกๆจังหวะเคาะนะครับ ก็คือจะดีดลงไปนะครับ ในบทนี้เราจะฝึกนะครับ ดีดลงอย่างเดียวนะครับ จะใช้วิธีการดีดลงอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคคราวนี้เดี๋ยวเราลองมาฝึกไปพร้อมๆกันดูนะครับ เริ่ม one two three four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  ครับ ยังไงตรงนี้เดี๋ยวลองหยุดนะครับวิดีโอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ลองฝึกกันดูก่อนนะครับ ให้คล่องนะครับครับ คราวนี้เมื่อเราเล่นดีดลงแบบเดียวจนเราคล่องแล้วนะครับ ก็เราจะเล่นต่อนะครับ คราวนี้เราจะเล่นเน้นนะครับ ในจังหวะเคาะที่ 2 และเคาะที่ 4 นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ โอเค เริ่ม one two three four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  เห็นไหมครับ ผมจะเน้นในจังหวะเคาะที่ 2 และ 4 นะครับ เน้นคือเน้นให้เสียงดังขึ้นนะครับ ดีดแรงขึ้นนะครับ เน้นให้เสียงดังขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะฝึกนะครับ พัฒนานะครับ ให้ทุกคนเนี่ย control มือขวานะครับ ให้เล่นควบคุมได้นะครับ เล่นหนักเล่นเบานะครับทำให้เพลงเนี่ยเพราะมากขึ้นนะครับครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกนะครับ พร้อมกันนะครับ เริ่ม one two three four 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 ครับ ลองฝึกกันดูนะครับ เล่นให้คล่องนะครับ เล่นช้าๆนะครับ เล่นให้ถูกต้องนะครับ ครับ แล้วเจอกันในบทต่อไปนะครับ